โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะผมนี้ผมนะ Evil Channel นะผมนี้เราอยู่ในเกมนะ Blox Fruits นะผมในอัปเดตที่ สิบห้า นะครับ ก็วันนี้นะผมนะ เราก็จะไปโลกที่ สาม กันเลยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปโลกที่ สาม นะครับอ่าโลกที่ สาม นะไปนะผมไปง่ายมากนะครับผมเพิ่งอัปเดตมาเลยนะครับ ผมไม่รู้นะว่าผมลงวันไหน แต่ว่าท่านผู้ชมก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับ ว่าผมลงวันไหนนะ ถ้าผมลงช้าต้องขอโทษด้วยนะครับผมแต่ว่าท่านผู้ชมดูแล้วแหละนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับผมผมต้องไปที่อ่าเกมนี้มันขึ้นมาบอกว่าให้เราไปที่โคลอสเซียมนะครับผมมั้งนะ เนี่ยมันถ้าเข้ามาในอ่าเขาเรียกว่าอะไรเราต้องเลเวลนะครับผมเลเวลนะตรงเนี้ยพันห้านะพันห้าพันห้าใช่พันห้านะครับเราต้องพันห้าแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมนะ เนี่ยเขาจะขอให้เราช่วยนะผมเหมือนแบบอ่าแอดมินยังไม่ทำงานประมาณนี้อ่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ โอเคแล้วก็ไปต่อสู้เลยครับผม อันนี้เป็นแอดมินใช่ไหมครับฮัลโหลแอดมินใช้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ โอ้ใช่แล้วครับแอดมินครับผมแอดมินจริงด้วยฮะเฮ้ยผมเริ่มลืมเครื่องความคิดเลยว่ะแอดมินว่ะเราต้องจัดการเก็บแอดมินหรอแอดมินน่าจะไม่โหดหรอกมั้งเป็นลูกที่สามเองอ่าแอดมินก็ไม่ได้เท่าไหร่อะโอเคโลกที่สามก็น่าจะไปโอเคเราต้องจัดการให้ได้อย่าไอผมขอแค่ไอแอดมินเนี่ยไม่นั้นก็พอละมันเรียกว่าอะไรอะแอดมินไม่ไม่แบบมันเพิ่มเลือดอะก็จะถือว่าดีอะสำหรับผมอะจะตายฮัลโหลเฮ้ยผมสู้ไม่ได้ที่จริงมันมันสู้ได้แหละแต่ผมผมไอ้นั่นเองอะอันเนี้ยแอดมินใช้แค่แค่ดาบอยู่รู้อย่างเดียวนะรู้แต่อันเนี้ยแล้วเนี่ยแอดมินเหมือนจะใช้แค่เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยอะไรน่ะผมใช้ skill อะไรไม่ได้เลยอะเฮ้ยนี่เป็นแอดมินที่ตัวที่ผมไม่ช่วยเนี่ยตัวที่เขาให้ช่วยอันนี้เป็นแอดมินที่ต่อสู้กันอยู่นะเอ๊ะทำไมแบบแอดมินตัวนี้เขามาสู้เองโอ้โหแอนิเมชันโคตรเท่โคตรเท่ดูจังหวะนี้ผมว่าตัวนี้ต้องต้องชนะแน่นอนเลยเพราะว่าไอตัวขาวมันมันต้องแพ้อะเฮ้ยเหมือนแบบสู้ไม่ไหวแล้วทุกคน โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห แอดมินสีไอสีขาวชนะว่ะ เอาชนะ ชนะได้ไงอ่ะ โอ้โดน โดนเอาแล้ว โอ้โห แอดมินตัวนี้ โอ้โห เรียบร้อยฮะ โอเค เขาจะมาไล่ฆ่า เรียบร้อย เอา ลักพาตัวไปอีก เอาโยรุนี้ทิ้งไว้ให้ผมใช่ไหมครับ ฮัลโหล แล้วโยรุไม่เอาไป ยังไง ฮัลโหล ยังไง อ่า เหมือนแบบ คน คนที่ทำนะผมนะ คนที่ทำไออัปเดตสามมาคือคนนี้นะครับ อ๋อ โอเค
Oh, holy moly, Meister
โอเค เราต้องไปที่ เอ่อ เอ่อ เนี่ย เราต้องไปเนี่ย โอเค ไปกันทุกคน เราจะไปที่โลกสามกัน โอเค โลกสามไปตรงนี้ ขอบอกว่าให้มาหาอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ คนนี้นะครับ ถ้าใช่ มั้ง โอเค อ๋อขอเหมือนแบบฉันพาไป ไปโลกก็ได้นะ โอเค เย่ต้องการ ต้องการไปอยู่แล้ว รอมาตั้งนาน ไปดูก่อน อันนี้เป็นทะเลที่สามนะ เออผม ทะเลที่สามก็มันก็ได้แหละนะครับ ใช่ ทะเลที่สามก็ถือว่าไม่เลวนะ ทะเลที่สาม โอเค มีคนมาอยู่ที่ทะเลที่สามเยอะเลยอะโห โอ้โห นี่หรอ ทะเลที่สาม โอ้โห เป็นมีกี่เกาะ เดี๋ยวขอ ขอดูก่อน น่าจะมีอยู่เกาะนี้นะ เกาะที่เรามาก่อนแล้ว เราต้องจะฟาร์มอยู่ตรงนี้ก่อน สักพักนึงแล้วก็ไปเกาะนี้ อ่า แล้วก็เกาะนี้ อีกเกาะน่าจะเกาะนู้นอะนะครับ เออเรา อันนี้เป็นเกาะแรกนะ ที่มานะครับ อันนี้ผลพระนะ โอเค ผลพระ อันนี้ก็เหมือนปกตินั่นแหละ อืม อันนี้ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไร เอ่อ เขาเรียกว่าจอยอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เรียบร้อยฮะ ผมโดนจู่โจม ไม่คลื่นสึนามิ ผมกลัวดี โลก เอ่อ โลกสามนี่ก็ เอ้ย ถือว่าเท่ดีนะผม เท่มากเลย โลกสามผมไม่รู้นะว่าเป็นอาณาจักรไหนนะ เออ ไม่ใช่มารินฟอร์ด ไม่ใช่ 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 เดี๋ยวผมพูดผิด ผมว่าตรงนั้นน่าจะเป็น ไอ้ที่ลูฟี่มั้ง ที่ลูฟี่ไอ้ใช่ตรงนะ อ่า ผมแค่เดานะครับผม อ่า ตรงนั้นน่าจะใช่ที่ลูฟี่ที่แบบไปช่วยโรบินหรือเปล่านะ อันนี้จากไออะไรอะ ไอ ไอจากไอ้นั่นอะ เฮ้ย เดี๋ยว มีอะไรหรือเปล่า ทำไมเป็นปกติอะ อืม พวกนี้ก็พันห้าขึ้นไปอะนะ เนี่ย ก็สู้ยากอยู่แหละ ตัวนี้ที่รับ quest นะครับ อืม ผมต้องหาซะละ เดี๋ยวตรงไหนนะ แล้วดูผลปีศาจตรงไหนอ่ะ ผมต้องหาตรงที่ดูผลปีศาจซะละ อืม เดี๋ยวเนี่ยน่าอยู่ข้างนอกเนี่ย ตัวนี้ขายเรือ ตัวนี้ ตัวนี้อะไรอ่ะ ผลกิโล เอ้ย ไอ อันนี้ผลอะไรอ่ะ ผลสปริง ผล ผล อันนี้ผลอะไรอ่ะ งง อันนี้งง เออ ผลไดมอนด์ ไดมอนด์ เออ ผลที่มัน ผลเนี่ย ผลเนี่ย ประตู อ่า อ่า ผล ผลประตูมิติ ไอของไอ้นั่นอะ ตัวไออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เอ่อ ใน ที่แบบไปตอนรถไฟอะ รถไฟ อันนี้พิษ อ่า โอเปะ งั้นลองไปดูก่อน น่าจะใช่ไหมตรงนู้น เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะฮะ แล้วผมต้องไปดู อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรอ่ะ แต่ว่า อืม มันน่าจะเป็นกลุ่มมั้ง หรืออะไรสักอย่างนะครับ หรือว่าผม ผมไม่รู้อ่ะ เพราะว่าผมช่วงนี้ผมยังไม่ได้เข้ามาเล่น Roblox ไม่ใช่นะ ตัวนี้เป็นปราสาทนะครับผม อ่า แปลว่าผมพูดผิดแล้ว ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นเมืองที่แบบเดินทางได้ เมืองของ เฮ้ย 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 ผมรู้แล้ว อันนี้เป็นเมืองของไอ้ ไอ้นั่นอะ ไอ้ Double Six อะ ใช่ปะ ไอ้ของไอ้ซันจิอะ เมืองแบบเป็นเมืองอะ ที่แบบขยับได้อะ ถ้าพูดตรงๆก็คือเมืองที่มันแบบ เมืองที่ไม่ใช่เมือง เป็นเมืองที่แบบ แบบขยับในกลางทะเลได้อะ Double Six มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นายไม่รู้ อ่ะ นั่นแหละ อ่า น่าจะใช่นะมั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ได้มีบอส น่าจะมีบอสนะตรงนี้นะ ถ้าผม ผมว่านะครับ ก็ไม่รู้อะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยว ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันคืออะไรนะครับผม เฮ้ย ผม ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนอ่ะ ผมว่านะครับ ผมตรงนี้น่าจะเป็นตรง อ๋อ อ่า Double Six นี่น่า ถ้าโลกที่สามนะครับ อ่า ผมพอเข้าใจแล้ว โลกสามนะครับ ก็สามารถลงดันได้ ใช่ โลกสามสามารถลงดันได้นะ มาลงดันตรงนี้ เข้าไปฝั่งนี้ เนี่ย Double Six เนี่ย และสุ่มผลปีศาจล่ะ มันต้องอยู่แถวนี้สิ สุ่มผลปีศาจ หรือว่าอยู่เกาะแรกอ่ะ อันนี้มันคืออะไร เอ่อ อันนี้พวกนี้ยังไม่รู้นะ โอเค อ่า ผมก็พันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็ไอเงินม่วงก็มีแปดพันนะ แล้วก็เงินปกติก็มีห้าสิบห้าล้านนะครับผมนะ ก็เดี๋ยว อ่า ผมยังไม่รู้อะไรมากนะ ผมนะ เดี๋ยวผมว่าน่าจะมีอะไรที่มัน ถ้าไม่ใช่ อ่า ถ้าผม ผมคิดว่ามันเป็นโลกที่สามใช่ไหม มันก็น่าจะมีอะไรต่างๆมากมายมานะผมนะ เดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มแล้วก็ทำให้ท่านผู้ชมก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับผม โอเค มีลาวาด้วย ผมไม่ตายครับผมเป็นอมตะนะฮะ โอเค บ๊ายบาย